วันที่ 15 มีนาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานจากบริเวณลานบวงสรวง หน้าเกาะคำชะโนด ข้างประตูทางเข้าวังนาคินคำชะโนด บ้านโนนเมือง หมู่ที่ 11 ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ว่าวันนี้ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อมาลงทะเบียนรับบัตรคิวตั้งแต่เช้า ผ่านระบบคัดกรองเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโควิด-19 ก่อนเข้าไปบูชาขอโชคลาภกันอย่างเนืองแน่น ทำให้นักท่องเที่ยวที่มารอเข้ากราบไหว้ศาลพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมาใช้เวลารอค่อนข้างนาน หลังจากนักท่องเที่ยวไหว้ขอโชคลาภเสร็จแล้ว ขากลับยังต้องแวะส่องหาตัวเลขที่ขันน้ำมนต์พ่อจ้ำ เพื่อนำเลขไปเสี่ยงโชคประจำงวดนี้ สำหรับที่ลานบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนด ก็มีการตั้งโต๊ะบวงเปิดทรัพย์รับโชค บางโต๊ะมาตั้งเพื่อแก้บนและถวายนางรำให้กับพ่อปู่แม่ย่า สำหรับคอหวยที่มาส่องขันน้ำมนต์ บางส่วนบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนเป็นเลข 60 กับ 26 ส่วนนาคน้อยรำถวายพ่อปู่แม่ย่าที่คอหวยมักจะจับตาการชูนิ้วมือของนาคน้อยมาตีเป็นเลข บางคนเห็นชู 3 นิ้วต่อด้วย 2 นิ้วและ 1 นิ้วเป็น 35 กับ 21 แต่ละคนจะตีตัวเลขต่างกัน ส่วนยอดเงินปากนาคของวันก่อนหวยออกคือเลข 45 กับ 528 ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ทราบการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางช่องของเราครับ ขอบคุณครับ